อีสานแส
แต่ก็ไม่ไหวแล้ว
บ เปลี่ยนชุดแล้วนะจ๊ะแต่กิฟยังอยู่
ไม่ตรง
ได้ค่ะ
ไม่ตรง
ได้
มีแค่สี่คนเหรอ
โอเคครับ เอาแล้วคุณโม โอ้โหติดหูแล้ว เสียงดังมากเลยคุณโมมีการแปลด้วยครับโอ้โห มาแล้วสแตน
สวยกว่าเมื่อเช้านะเป๊ะกว่าเมื่อเช้าจริงๆทุกสีเลย
เอาละครับ เดี๋ยวเป็นรอบสุดท้ายแล้วคุณโมนะ
ใช่แล้ว เขามาเติมเต็มให้กรรมการนะคะเมื่อเช้ากรรมการอาจจะดูบางช่วงบางตอนได้ไม่ครบถ้วน
ใช่ครับ ช่วงบ่ายเด็กแข็งแกร่งขึ้นนะแข็งแรงขึ้นนะเสียงเสียง
ใช่ค่ะ
คือรอบนี้คือรอบสุดท้ายของนักเรียนแล้ว
ที่เราเหนื่อยซ้อมกันมาเนี่ยจะเห็นผลละ
ใช่ครับ โอ้โห ดูเขาสีแดง
เสียงผู้หญิงที่อยู่ในสีแดงเนี่ยแตกต่างกับสีฟ้าที่เลือกเป็นผู้ชายล้วนนะ
ใช่ครับใช่ครับ เสียงผู้หญิงก็มีพลังเหมือนกันนะเนี่ย
เข้าแก้วหูเรา
เอาแล้วครับ
นะคะมีตาโขนดูผ้าขาวม้านะคะคงคอนเซ็ปต์ตลอดเวลา
ใช่ครับ
สังเกตนะคะว่าสีแดงเนี่ยเขาคนที่อยู่ในสแตนเนี่ยเขามีส่วนร่วมกับเพลงในการเข้าจังหวะ
โอ้พร้อมเพรียงกันมากครับดู
ใช่ เดี๋ยวจะมีเพลงที่เขาตบมือน่ะสังเกตนี่ดูท่าด้วย
โอ้โห มีท่าด้วย
สับๆเลย โอ้ย
อ๋อ โอ้โห โอ้โหยิ่งชมพวกมึงยิ่งดังเนี่ย เป็นอะไรอีกครับ ไปที่ลูกเต็มที่ลูก
เนี่ยเห็นไหมเห็นการตบมือของเขาไหม
โอ้โห โอ้โห
น่าเห็นไหมเขามีส่วนร่วม นี่
ที่สวย
ถ้าเขามีถุงมือสีขาวนะคุณโอ๊ค
นะ จบเลยฮะ โอ้โหดังมากพี่
นี่ โอ
เฮ้ย้
ย
โอ้โห ดูครับโอ้โหมีการแปลด้วยเอาแล้ว
เห็นไหม
ภาษามือครับสีแดงสวยครับ
สุดๆนะคะ
สุดๆอ่ะ
เนี่ยอีกจัง หวะได้ยินจากสแตนนี้แหละ
เฮ้ย โอ้โหเป๊ะ
ไม่รู้ว่าไปซ้อมที่ไหนมานะ นี่เป็นไงดู
โอ้โหท่านี้ตาย
สแลกดำเอวขาดอ่ะ
เขาบินบัญชีนะ
นี่
โอ้โห
โอ้โหท่านี้เลยเดี๋ยวซ้อมไว้ปีใหม่
ตายแล้วตายแล้วก่อนตายแล้วก่อน
เออไม่ปีนนะคะไม่ปีนเมาแล้วไม่ปีนต้นไม้นะคะไม่ใช่ลิงนะ
เอาละครับมีการขยับ speed เร็วนะ
เอ อมีนกบินด้วยนะ
เป็นครับ
นี่
โอ้โห
โอ้โหสุดแขนนะวันนี้นะเช้าเมื่อเช้ายังไม่สุดแขนขนาดนี้เลย
เจ็บแขนครับ
นี่อ่ะ ท่อนนี้ร้องว่าอะไรอ่ะ
อย่าให้แปลเลย
กับเล่เดดากับโรเนี่ย เนี่ยใช่ไหม คนฝึกของสแตนใช่ไหมดูหัวลงลง
เฮ้ยโอ้โหมีการแปลนะครับแปลนะครับแปลสีครับสีแดงครับสุดยอดฮะ
นี่ เปิดไฟสูงได้ด้วย
ไฟสูงไฟต่ำ เนี่ยเขามีลูกเล่นอยู่นะ
เลยไหมคะ
ใช่ครับลูกเล่นไม่ธรรมดา
อุปกรณ์ไม่เวอร์วังนะแต่เห็นผลค่ะนะ
ดูจากความพร้อมแล้วสุดยอดอ่ะ
เออ
เนี่ยผมชอบดูสแตนสีแดงดูเลยเฮ้ยเนี่ยมีแต่ด้วย
นี่
แต่นี่ครับ โอ้สลับดับสลับดับแถวคุณเลย
ใครนะคะ
สลับดับ มากเลย
ใช่ไหมคะต้องยอมเลย
ต้องยอม
เขาเต้นได้สัดส่วนดีมาก เมื่อเช้าเขาเซิร์ฟนะคะเราเป็นนางไหด้วย
โอ้โห
นี่อ่ะเป็นไงสแลกดำเป็นไงกินขาด
ตายตาย ตายครับแบบนี้ตาย
โอ้
โอ้โหดูสแตนสุดยอดครับสแตน
โอ้ ย
โอ้โห
โอ้โห
ตาย แต่ชอบสแตนมากกว่ายิ่งลองยิ่งดังฮะ
ไม่ตกนะสแตนไม่ตกเลย โอ
โอ้โห้
ย
เอายัง
ยังไง
มีอะไรเปล่า
อุ้ยอย่าบอกนะว่า
จะทำอะไรกัน
โยนเพื่อนขึ้นไป
อุ้ยเอาจริงเหรอ
เฮ้ยเขาย่อไปคนหนึ่งแล้วอะ
เดี๋ยวยอดทำไม
ย่อไปสองแล้วอะ
สองสาม
สามแล้วอะ
แล้วยังไงเฮ้ย
เฮ้ยประกบหน้าไอ้คนประกบขั้นโอ้โหโอ้โห
โอ้
สุดยอดปรบมือ
ขอเสียงตบมือนะครับโอ้